สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel ค่ะ วิดีโอนี้มาทำดอกไม้สีส้มกันดีกว่านะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมีเกสรนะคะที่เป็นลูกปัดนะคะ แล้วก็เตรียมไว้1เม็ดนะคะ กับเข็มเนาะที่สามารถลอดรูของลูกปัดได้นะคะโอเค อันนี้พักไว้ก่อนเนาะโอเค เดี๋ยวมาเริ่มทำดอกไม้กันเลยค่ะ เริ่มต้นจาก magic ring นะคะ เราจะเหลือสายไว้ยาวๆหน่อยนะคะเผื่ออยากจะผูกนะคะโอเคทำ magic ring นะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราจะขึ้นนะคะ โซ่นะคะ3โซ่ บวก2บวก3ก็เป็น6 7 8 8โซ่นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะโอเค แล้วก็มา เชื่อมนะคะ ลงที่กลางวงนะคะ โดยทำการC นะคะ ปิดนะ แล้วก็ขึ้น8โซ่เหมือนเดิม 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ปิด นะคะ ปิดกลีบนะคะ ด้วยการทำ C ที่ในห่วงนะคะ โอเค เราก็จะทำสเต็ปนี้ไปนะคะ ทั้งหมดนะคะ เราจะมีอยู่5กลีบนะคะ โอเค หลังจากที่ได้5กลีบแล้วก็รูดนะคะ ให้ชิดกันนะคะ เสร็จแล้วเราจะเชื่อมนะคะ เจ้าตัวดอกแรกนะคะ กับตัวสุดท้ายนะคะ โดยการทำ C นะคะ เอาละหลักที่1นะคะ อันนี้เราก็จะเลือกนะคะ1ลงไปหลักที่1นะคะทำ C ทำ C หลักที่2นะคะ อันนี้ก็เลือกเส้นหนึ่งนะคะ มาทำ C หลักที่3เลือกเส้นเดียวนะคะ โอเค หลังจากนั้นก็ให้ขึ้น3โซ่ค่ะ1 2 3และทำ double crochet ลงนะคะ ที่กลางนะกลางห่วงนี่เลยนะคะ ของกลีบแรกนะคะ นะทั้งหมดก็ เราจะทำทั้งหมด4ครั้งนะคะ นะ ก็จะเป็น1 2และ3พักไว้นะคะ แล้วก็4นะคะโอเค ทั้งหมดมันจะมี5หลักนะคะ1 2 3 4 5โอเค แล้วก็รวบหมดเลยนะ ทีนี้ขึ้น3โซ่ค่ะ1 2 3นะ แล้วก็ไปทำ C นะคะ ใน3ห่วง3โซ่นะคะ ที่เหลือนะคะ ก็ทำ C นะคะ1 2 3นะคะ ให้เลือกเส้นเดียวนะคะ ดูดีๆนะคะโอเค ถ้าหาตัว3โซ่ไม่เห็นนะคะ ก็นับจากด้านล่างมาแล้วกันเนาะนี่นะคะ1นะ ตัวนี้แล้วก็2นะคะ แล้วก็3 1 2 3 ตรงนี้แหละที่เราจะมาปิดนะคะทำ C นะคะ3หลักนะคะ เอาละนี่นะคะ1 C แล้วก็2 C และ3 C โอเค หลังจากนั้นก็จะเชื่อมในดอกต่อไปนะคะ กลีบดอกต่อไปก็คือเจ้าตัวแรกนะคะ โซ่แรกเลย ทำ C เหมือนกัน ทำ C ไป3ครั้งนะคะ1นะคะ แล้วก็ครั้งที่2ค่ะ แล้วก็ทำครั้งที่3นะคะ และขึ้น3โซ่ 1 2 3 ในขั้นถัดไปก็ทำ double crochet นะคะ ทั้งหมด4ครั้งนะคะ ยังไม่ต้องรวบห่วงนะคะ 1 2 3 4ค่ะ แล้วก็รวบนะคะ หลังจากนั้นก็ขึ้น3โซ่ 1 2 3นะคะ โอเค ทีนี้ก็จะมา ปิดนะคะ นับจากข้างล่างก็แล้วกัน 1 2 3นะ หลักนี้จะต้องทำ C 3หลักนะคะ C หลักที่1และ C หลักที่2 C นะคะ หลักที่3โอเค2กลีบแล้วนะคะ แล้วทีนี้ก็เหลืออยู่3กลีบก็ทำสเต็ปเดียวกันค่ะ โอเค เชื่อมนะคะ ก็ทำ C นะคะ ไป3หลักนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยนะ นี่นะคะ1และ2นะคะ แล้วก็ทำ C ครั้งที่3นะคะ โอเค นี่แหละ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ สเต็ปเดิมเลย เอาละ โอเค เราได้5กลีบแล้วนะคะ ถ้าทำไปแล้ววงตรงกลาง เขาขยายออกก็เดี๋ยวรูดใหม่ได้นะคะโอเค มาเชื่อมกลีบกันนะคะ สุดท้ายเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้นะ ลอดออกไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดออกเลยค่ะ ยาวๆเลย ใส่เส้นไหมในเข็มนะคะ เจ้าตัวเส้นที่เราเพิ่งตัดออกไปเมื่อกี้นะคะ ใส่ในเข็มนะ เสร็จแล้วก็ให้แทงนะคะ ลงไปนะคะ ให้ไปอยู่ด้านหลังนะคะ นะ เสร็จแล้วก็ นะร้อยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะใส่ลูกปัดนะคะ ให้เป็นเกสรนั่นเองนะคะโอเค ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลูกปัดลงไป แล้วก็เย็บไปฝั่งตรงข้ามนะคะ ชึบ โอเค แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ทำการปิดนะคะ ปิดได้เลยนะ อันนี้เหมือนไม่ตรงรู <laughs> เดี๋ยวนะ โอเค นี่เลยนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ นี่ได้เกสรแล้วนะคะ แล้วก็ผูกนะคะ อีกหนึ่งเส้นนะคะ ให้ที่ตั้งแต่เริ่มต้นที่เป็นเมจิกริงนะคะ ผูกเข้ากันเลยนะ โอเค ไม่ผูกซะงั้นนะ <laughs> โอเค ผูก นี่แหละ เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ เหลือสายไว้ยาวๆ เผื่อจะผูกนะคะ โอเค ก็เอาไว้เป็นดอกไม้สำหรับตกแต่งได้นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ช่อง OkPk17 Channel กันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ